พาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักนายคนนี้กันครับนายบังแจ็คเนี่ยเขาเป็นใครนะครับพาไปดูประวัติเนี่ยต้องบอกว่าโชกโชนพอสมควรเหมือนกัน ล่าสุดวันนี้ก็ชัดเจนครับว่าคนที่อยู่เบื้องหลังความเคลื่อนไหวใน Facebook คุณแตงโมก็ดี IG ก็ดีทักไลน์คนในวงการบันเทิงไปก็ดีก็คือบังแจ็คครับที่ขณะนี้เนี่ยถือครองโทรศัพท์มือถือของคุณแตงโมอยู่นะครับแล้วก็ป่วนไม่เลิกด้วย วีรกรรมต้องบอกว่าแสบไม่เบาในอดีตนะครับเคยถูกกล่าวหาว่ามีการพัวพันเครือข่ายยาเสพติดของคุณไซซนะ มีการขู่ฆ่าพี่หนุ่มกรรชัยล่าสุดรวมไปถึงคุณบุ๋มปนัดดาเองก็เคยโดนนะครับ กรณีล่าสุดเนี่ยนะครับที่ทางด้านทนายเดชาเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับทนายความส่วนตัวของคุณแม่คุณแตงโมเนี่ยแถลงข่าวถึงกรณีมือมืดที่มีการใช้เพจ Happy Melon พัชรวีรพงศ์ซึ่งเป็นเพจหลักของดาราสาวในการเคลื่อนไหวเนี่ยกระทั่งลูกเพจเนี่ย กระทั่งเพจเนี่ยถูกปิดลง จึงมีการเปิดเพจใหม่ขึ้นมาเป็น Happy Melon Official โดยมีการนำภาพส่วนตัวของคุณแตงโมออกมาเผยแพร่ครับ ระบุว่าจากการสอบถามคุณแม่ทนายเดชาบอกว่ายอมรับว่าคุณแม่เนี่ยส่งมือถือของลูกสาวเนี่ยไปให้บังแจ็คจริง ส่งไปที่สหรัฐอเมริกาทางไปรษณีย์ครับมีการดำเนินการด้วยตัวเองเสียเงินไปประมาณ 2,000 กว่าบาท สำหรับนายบังแจ็คนะครับภายหลังจากที่ได้รับการยืนยันแล้วแหละว่าเขาอยู่เบื้องหลังความวุ่นวายทั้งหมดในโซเชียลของคุณแตงโม สำหรับนายบังแจ็คเนี่ยเข้ามามีบทบาทในคดีคุณแตงโมตั้งแต่ช่วงแรกๆนะครับโดยเป็นคนออกมาเปิดเผยแชทอ้างเป็นแชทที่กระติกคุยกับแตงโม เรื่องเสี่ย อ้างว่าเป็นเหตุการณ์ที่คุณแตงโมเนี่ยพลัดตกเรือในตอนนั้น นะครับต่อมามีการร่วมกับทางด้านพี่เต้มงคลกิจสุขสินธรานนท์สสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลและทนายกุ้งหรือว่าทนายกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวยอดีตทนายความของคุณแม่คุณแตงโมนะครับอ้างว่าเจอกระโปรงขาวที่คาดว่าเป็นของคุณแตงโม แล้วมีการส่งไปให้บังแจ็คที่อยู่ที่สหรัฐเก็บรักษาก่อนส่งให้หน่วยงานในไทยตรวจพิสูจน์ ต่อมาพบว่ากระโปรงดังกล่าวเนี่ยมันไม่ใช่ของคุณแตงโมนะครับก็คือหลอกลวงนะครับ นอกจากนี้บังแจ็คยังมีการโพสต์ข้อความคล้ายกับขู่ฆ่าพี่หนุ่มกรรชัยหลังถูกจับโป๊ะผุดหลักฐานปลอมในคดีคุณแตงโมจนพิธีกรดังต้องเข้าแจ้งความเพื่อดำเนินคดีในเรื่องนี้เลยนะครับ สำหรับประวัติส่วนตัวคร่าวๆของบังแจ็คนะครับชื่อจริงคือชื่อแจ็คราชาไฮเดอร์เป็นอดีตสมาชิกแก๊งรถซิ่งของเบนซ์เลสซิ่ง เคยถูกจับกุมเมื่อปี 2559 นะครับในคดีเข้าเมืองผิดกฎหมายและถูกผลักดันออกนอกประเทศนอกจากนี้ยังถูกกล่าวหาว่าพัวพันกับเครือข่ายไซสนะซึ่งเป็นแก๊งค้ายาข้ามชาติที่ถูกจับกุมไป ถูกกล่าวหาว่าขาย iPhone แล้วโกงเงินไม่ยอมส่งของและเคยขู่คนดังและคนในวงการบันเทิงหลายคนเช่นเบนซ์เลสซิ่งบุ๋มปนัดดาแล้วก็แพทณปภาด้วยนี่ ประวัติได้เรียกว่ายาวเป็นหางว่าวนะครับมีคดีหลายคดีอยู่ที่เมืองไทยถูกฟ้องร้องไว้เยอะนะครับเช่นล่าสุดพี่หนุ่มก็ไปแจ้งจับไว้ที่กองปราบหลังจากโดนบังแจ็คเนี่ยข่มขู่ฆ่า กลับมาในโดนรวบแน่นอนนะครับแล้วก็ยืนยันว่า ไม่ควรจะไปเชื่อถือข้อมูลเหล่านี้จากบุคคลแบบนี้18มงกุฎไม่น่าเชื่อถือ แต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคุณแม่ถึงส่งข้อมูลให้กับบังแจ็คไม่รู้ไปพูดท่าไหน ข่าวไวไทยนิวส์ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ